ท่านผู้ชมครับวันนี้มีโพสต์ของทหารแนวหน้าที่ครั้งหนึ่งเคยปักหลักอยู่ที่ปราสาทตาควายนะครับชื่อโพสต์ของคุณพีรชาติอินตาเขาโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก เกี่ยวกับเรื่องของการประชุม GBC โพสต์ไปยาวเลยนะฮะก็เดี๋ยวสรุปให้ฟังเขาบอกไว้แบบนี้ว่าถ้าใครมองว่าการประชุม GBC ระดับเลขานุการที่จันทบุรีเมื่อเย็นวันนี้ก็คือเมื่อวานจบไวเพราะคุยไม่รู้เรื่องคุณกำลังโดนแกงครับ
อา
จริงๆแล้วสามสิบห้านาทีคือการเดินหมากที่โคตรเหี้ยมของไทย
อืม อืม
ที่บีบจนกัมพูชาหน้าถอดสีเดินกลับบ้านเดินกลับข้ามสะพานแทบไม่ทันในฐานะที่ผมตามเกมนี้มาตลอดบอกเลยว่านี่คือสงครามประสาทระดับ masterpiece ที่ฝ่ายไทยเป็นคนคุมจังหวะรุกรับทั้งหมดมาดูครับว่าทำไมผมถึงกล้าฟันธงแบบนี้แล้วเขาก็เป็นข้อๆนะครับอย่างข้อแรกบอกว่าสามสิบห้านาทีแห่งการตบหน้าทางการทูตนะการที่คณะกัมพูชาเดินข้ามสะพานมาแล้วต้องเดินกลับภายในเวลาไม่ถึงชั่วโมงสะท้อนว่าไทยยื่นคำขาดแบบไม่มีทางถอยไทยไม่ได้นัดมาเพื่อถามความเห็นแต่ไทยวางสามเงื่อนไขเหล็กลงบนโต๊ะมีอะไรบ้างหนึ่งต้องประกาศหยุดยิงก่อนใครเริ่มคนนั้นต้องหยุดนี่คือการบังคับให้เขายอมรับสถานะผู้รุกรานต่อหน้าสายตาอาเซียนสองต้องตรวจสอบได้จริงไม่เอาแค่ลมปากแต่ต้องมีผู้สังเกตการเข้าไปเช็คถึงฐานปืนใหญ่สามต้องร่วมมือกู้ระเบิดข้อนี้คือหมัดน็อกเพราะทุ่นระเบิดคืออาวุธเดียวที่เขาใช้ถ่วงดุลกองทัพไทยถ้าเขายอมกู้ก็เท่ากับยอมถอดชุดเกราะตัวเองออกนี่นะฮะแล้วก็บอกนะครับว่าเกมนี้ไทยเหนือกว่าทุกประตูข้อมูลวงในระบุชัดว่ากองทัพไทยทอและทบได้ทำการสั่งสอนเชิงยุทธวิธีไปแล้วก่อนหน้านี้ทั้งการถล่มคลังอาวุธที่พระตะบองการตอบโต้ด้วยปืนใหญ่ที่แม่นยำจนฝั่งนั้นสูญเสียหนักมีรายงานลับว่าข้าศึกเสียชีวิตมากกว่า สองพัน รายในรอบสัปดาห์การที่ไทยย้ำว่าจะไม่ลงนามถ้าข้อตกลงคลุมเครือคือการส่งสัญญาณว่าเราไม่รีบแต่คนที่รีบคือพนมเปญที่โดนปิดด่านจนเศรษฐกิจชายแดนพังพินาศสองพฤติกรรมเขมรไม่จริงใจในขณะที่ปากบอกอยากคุยแต่ในสนามรบยังแอบใช้โดรน เอฟ พี วี โจมตีพลเรือนไทยที่ปราสาทตาควายและผามออีแดงพฤติกรรมแบบปากปราศัยน้ำใจเชือดคอแบบนี้ไทยเรารู้ทันครับสามสิบห้านาทีในห้องประชุมวันนี้ทางเราเลยไม่ได้มานั่งจิบกาแฟแต่มาเพื่อบอกว่าเลิกเล่นละครแล้วกลับไปตัดสินใจมาว่าจะเอาสันติภาพจริงๆหรือจะเอาซากปรักหักพัง
อืม
วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมวันพิพากษาของจริงนับจากคืนนี้ถึงวันที่ ยี่สิบหก คือช่วงเวลาที่ดุเดือดที่สุดใต้พรมเจรจาถ้ากัมพูชายอมรัฐมนตรีกลาโหมสองชาติจะลงนามในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้และนั่นคือการยอมสยบภายใต้เงื่อนไขไทยอย่างราบคาบถ้ากัมพูชาดื้อเตรียมตัวครับ หลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด ทหารไทยจะได้รับไฟเขียวเต็มรูปแบบในการกวาดล้างสิ่งแปลกปลอมตลอดแนวชายแดนแบบไม่ยั้งมือเพราะถือว่าการเจรจาถึงที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะสรุป น้ำหนักข้อมูลความชอบธรรม ไทยทำตามกฎการใช้กำลังและหลักสากล ร้อยเปอร์เซ็นต์ กำลังรบ เราควบคุมพื้นที่เราคุมน่านฟ้าและอำนาจการยิงปืนใหญ่ได้เบ็ดเสร็จเศรษฐกิจ เราปิดด่านเราเจ็บนิดหน่อยแต่เขาเจ็บปางตาย จำไว้นะครับสันติภาพไม่ได้สร้างด้วยคำพูดสวยหรูแต่มันสร้างด้วยเงื่อนไขที่ตรวจสอบได้สามสิบห้านาทีวันนี้คือเสียงเงียบที่ดังที่สุดของกองทัพไทยที่บอกว่ารอบนี้กูเอาจริง นี่เขียนไม่ดีนะเขียนไม่ดีเลยล่ะ
เออ เออมันมีอะไรซ่อนอยู่นะ
ถ้าสามสิบห้านาทีเสร็จแล้วเขาต้องเดินกลับเนี่ย ก็แสดงว่าเราต้องยื่นคำขาดไป
ถูกต้อง และเขาก็ ถูกต้อนนะ
ถูกต้อง
ไม่รู้จะทำไงเลิก
เออ
นะ เรื่องของการประชุม จี บี ซี ภาคเย็นนะครับ ก็คือวันนี้บรรยากาศที่บริเวณด่านพรมแดนถาวรบ้านผักกาดอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีตอนหกโมงครึ่งตอนเย็นนะครับ ตัวแทน จี บี ซี ไทย คณะสื่อมวลชนรวมถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ก็รอคอยคณะ จี บี ซี ของกัมพูชาที่จะเดินทางข้ามผ่านแดนมาร่วมประชุมหารือ
อืม
ระดับเลขา หลังจากกัมพูชาแจ้งว่าจะกลับมาเข้าประชุมตอนเวลาหกโมงเย็นแต่ถึงเวลานั้นปรากฏว่า ไม่มีคณะของกัมพูชาเดินทางเข้ามาแต่อย่างใด นะครับส่วนความเคลื่อนไหวฝั่งตรงข้ามด่านบ้านผักกาดบริเวณด่านตมตรงนั้นก็เป็นจังหวัดไพลินของเขาพบว่ามีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องของกัมพูชายังรอคณะ จี บี ซี กัมพูชานะครับอยู่เช่นกัน ไม่ทราบว่ากลุ่มผู้แทนจะเดินทางมาถึงในเวลาใดและเริ่มประชุมกันเมื่อไหร่ ล่าสุดมีรายงานเข้ามานะครับว่ากัมพูชาขอเลื่อนการประชุมนะครับเป็นเวลาทุ่มครึ่ง หลังจากครั้งแรกเลื่อนมาจากบ่ายสองนะฮะ เลื่อนมาจากบ่ายสองเป็นบ่ายสามนะครับแล้วก็เลื่อนจากบ่ายสามไปเป็นหกโมงเย็นตอนนี้ก็เลื่อนอีกรอบหนึ่งจากหกโมงเย็นไปเป็นทุ่มครึ่ง
อืม
นะครับไปเป็นทุ่มครึ่งยังไม่ทราบนะว่า เดี๋ยวรอเวลาสักครู่ว่าตอนนี้ ตอนนี้ประชุมไปหรือยัง
อืม
เพราะตอนนี้หนึ่งทุ่มสี่สิบสามนาทีแล้วนะครับ แล้วก็ นะครับ ท่านผู้ชมวันนี้ก็มีกรณีดราม่าจากกรณีที่เราได้ยึดดินแดนของเรานะครับเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แล้วก็ก่อนหน้านี้เราก็ยึดพื้นที่ช่องอานม้าที่อุบลราชธานีได้และตรงบริเวณนั้นเนี่ยมันมีรูปปั้นเทพเจ้าฮินดูอยู่นะครับทางการของไทยทางทหารของไทยก็รื้อทิ้งเพราะว่าเทพเจ้าฮินดูนี้เป็นเทพเจ้าใหม่ไม่ได้เป็นโบราณสถานไม่ได้เป็นโบราณวัตถุนะครับเพิ่งสร้างมาไม่นานพอรื้อทิ้งปุ๊บก็ปรากฏว่านะครับปรากฏว่าทางอินเดียโดยโฆษกกระทรวงต่างประเทศอินเดียนะนายรันทีนะครับ ได้แถลงเมื่อวานนี้ ว่าเราได้รับรายงานเกี่ยวกับการรื้อถอนรูปปั้นเทพเจ้าฮินดูที่สร้างขึ้นเมื่อไม่นานมานี้และตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชานะฮะที่กำลังดำเนินการอยู่เทพเจ้าฮินดูและพุทธได้รับความเคารพและบูชาอย่างลึกซึ้งจากผู้คนทั่วทั้งภูมิภาคในฐานะส่วนหนึ่งของมรดกทางอารยธรรมร่วมกันของเรานะฮะ โฆษกต่างประเทศของอินเดีย นะครับ นี่ฮะ ถึงแม้จะมีการอ้างสิทธิ์ในดินแดนการกระทำที่ไม่เคารพ
เชิญชวนทุกๆท่านนะครับมาร่วมเป็น Top Fan Top Member กับทาง Top News ครับครบรอบ ห้า ปี Top News นะครับก็ขอเชิญชวนทุกๆท่านร่วมสนับสนุน Top News ให้สามารถนำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปได้ด้วยการสมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ ห้าพัน บาทเท่านั้นแต่ว่าจะได้รับสิทธิพิเศษมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการซื้อสินค้าจากทาง Top News นะครับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการร่วมไปทัวร์กับทาง Top News และที่สำคัญลุ้นจับรางวัลทองคำแท่งหนัก ห้าสิบ สตางค์จำนวน หก ครั้งตลอดทั้งปีและยังมีสิทธิพิเศษอื่นๆอีกมากมายติดตามรายละเอียดต่างๆได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับ